ค่ะ
ไปเรื่องความรักกันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะอันนี้มาถึงที่ที่ตกมันส์บันเทิงของเราเลยก็เลยได้ทิมไมค์ถามเลยคุณผู้ชม
ครับ ฮะ
ค่ะ
นะฮะคุณพิชญ์กาไชยวันนี้มาเมื่อตะกี้นี่เองนะฮะ
อืม
ต้องไปถามเรื่องความสัมพันธ์กับน้องมารีเบรินเนอร์
ค่ะ
หลังมารีเนี่ยตกอยู่ในสถานะโสดคนไปส่อง IG มารีอยู่เรื่อยๆฮะไปสะดุดกับภาพใน
ครับ
IG Story คุณผู้ชมใน IG Story เนี่ยปรากฏภาพคุณพิชญ์กาไชยอุ้มน้องฟรายเดย์ น้องหมาของสาวมารีเข้าก็เลยเอ๊ะยังไงกันคือคนไปอุ้มหมาคนอีกคนนึงเนี่ย
ครับ อืม
นี่ฮะ มันต้องไม่ธรรมดาคุณผู้ชมเรา
โอ้ใช่ แถมว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมทั้งคู่เนี่ยก็ไปร่วมทริปดำน้ำ ที่ทะเลด้วยกันนะครับคุณพิชญ์เนี่ยลงรูปรวมๆแล้วก็แท็กสาวมารีด้วยนะฮะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มถูกจับตามองว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่นะฮะล่าสุดเมื่อกี้เลยคุณพิชญ์บุกมาช่อง9แล้วก็ฝากเพลงใหม่ในรอบ10 ปีนะฮะครั้งนี้เนี่ยศิลปินเป็นศิลปินเดี่ยวนะมีผลงานเพลงที่ชื่อว่าเหงาเท่ากันพอแฟนๆก็ไปลองฟังกันได้นะฮะ
ค่ะ อื ม เมื่อบุกมาหาเราทั้งทีนะคะ เราก็ส่งน้องบอสนะคะ ไปล้วงเรื่องหัวใจค่ะ
อืม
พิชเปิดใจกับเราเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะ ถึงความสัมพันธ์กับมารีนะคะ ว่ารู้จักกันผ่านเพื่อนสนิทอย่างพิมถา ก็รู้จักกันประมาณ 1 ปีแล้วนะคะ คุยกันมาตลอดตอนนี้ศึกษาดูใจกันอย่างจริงจัง
นี่ยอมรับครั้งแรกเลยนะ
ยอมรับครั้งแรกกับเราเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือชอบน้องมารีตรงที่เป็นตัวของตัวเอง อารมณ์ดี แต่บางทีก็มีมุมดุนิสัยคล้ายๆกันมีความเป็นฝรั่งเหมือนกันค่ะ
อืม บอกว่าตั้งแต่คุยกันมานี่ฮะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลย
ค่ะ
ก็ไม่ได้ปิดบังแต่ไม่ค่อยมีรูปคู่หรือว่าประกาศสถานะชัดเจนนะครับเพราะว่าโควิดเนี่ยทำให้ไม่ค่อยได้เจอพี่ๆสื่อครับ
ค่ะ
อ้าวทำไมไม่ลงรูปใน IG บ้างนะก็ถามพิชนะบอกปกติก็ไม่ค่อยได้อัปเดตชีวิตผ่านโซเชียลอยู่แล้วคือ
อืม อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะรูปคู่รูปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปกติไม่ค่อยได้ลงโซเชียลเท่าไหร่นานๆจะโพสต์ที
อืม
ตัวเองเนี่ยมองว่าไม่จำเป็นต้องประกาศสถานะผ่านโซเชียลให้ใครต้องรู้แบบชัดเจน
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่มารีเป็นนักซิ่งคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับชอบ
อืม
อืม
แข่งรถเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
ครับ
คือพิชเองเนี่ยเขาพูดตรงๆเลยพี่เอาจริงนะผมไม่ชอบความเร็วเป็น
อืม
อืม
ห่วงเขาไหมก็เป็นห่วงอะแต่ก็ไม่ห้ามให้เขาทำไปเพราะเป็นความสุขของเขา
ครับ
อันนี้เปิดใจครั้งแรกที่คุณผู้ชมจะได้ดูเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
เรื่องน้องมารีเบรินเนอร์ความสัมพันธ์ล่าสุดกับน้องพิชญ์กาไชยเชิญครับ
ก็จริงๆก็คุยกันนะครับก็ศึกษากัน
อืม อืม
ใช่
คบกันแหละ
ก็ถ้าจะเรียกอย่างนั้นก็ได้
อืม
ผมก็เป็นคนที่ไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้ว น่าจะคล้ายๆกันนะผมก็เป็นคนคล้ายๆกันแบบ
อืม
ฝรั่งฝรั่งหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ ค่อนข้างที่จะแบบ ตรง
อืม เราเข้าไปจีบเขา
ๆคือมันเป็นการคุยกันมากกว่าคุยกันไปเรื่อยๆแล้วมันก็ชินไปเองแล้วเราเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
อืม
คนนี้แบบตรงจังเลยเราก็เลยเริ่มคุยกันมากขึ้น
อืมความน่ารักของเขาคืออะไรคะ
ธรรมชาติ
อืม
ค่อนข้างจะธรรมชาติผม เคยผ่านมาหมดแล้วเนาะเคยผ่านทั้งแบบเปิดไม่เปิดคนชอบ
ค่ะ
ยึดโซเชียลมีเดียเป็นหลักเนาะในการที่จะบอกว่าเนี่ยเราเปิดตัวหรือเราไม่เปิดตัวแต่ผมก็ออกไปไหนมาไหนตามปกติรูปหนึ่งอะในการจะลงอะใช้เวลา2-3
เออ เออ
อาทิตย์ลง1รูปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยได้
เออๆๆ
active
อืม
ในออนไลน์ในโซเชียลมีเดียสัก
อืม
เท่าไหร่
เรียกแฟนไหมคะ
ไม่รู้แล้วแต่คนเรียกเลยแต่เราก็ถือว่าศึกษากันอยู่
อืม คาดหวังความรักครั้งนี้แค่ไหน
ไม่คาดหวังเลยครับก็
อืม
ทุกวันให้ดีถ้าวันหนึ่งมันจะ work อะไรเงี้ยผมว่าผมผ่านอะไรมาเยอะละผมรู้สึกว่า
อืม
แค่ณ moment ที่เราอยู่ทุกวันนี้
อืม
ทำให้ดีที่สุด
คือน้องบอสซี่เราเนี่ยนะ
ใช่
ครับ
ที่ถามพิชว่าคาดหวังความรักครั้งนี้ไหมผมว่าบอสเราคาดหวังกับพิช
อืม
สังเกตเสียงถามแล้วแบบความอ่อยๆแต่ถือว่าครั้งนี้พิชตอบเยอะสุด
<laughs>
ครับ